ขอบคุณคุณหมอพยาบาลมากเลยนะคะ
ขอให้โรงพยาบาลเด็กอยู่คู่กับคนไทยตลอดไปค่ะ
คุณที่ทำให้เด็กๆหายป่วยนะคะ
ก็ต้องขอบคุณคุณหมอพยาบาลที่ช่วย ดูแลรักษาเด็กๆให้หายป่วยจากการไม่สบายครับ
ขอขอบคุณโรงพยาบาลเด็กที่ช่วยดูแลเด็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็อยากให้โรงพยาบาลเด็กก็อยู่อยู่คู่กับ เด็กๆนะคะเวลาลูกไม่สบายก็มาที่นี่ตลอดค่ะคุณหมอใจดีค่ะ รักษาโอเคดีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณหมอโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ครับก็อยากให้โรงพยาบาลเด็กอยู่คู่กับเมืองไทยไปนานๆนะครับเพราะมีคุณหมอเก่งแล้วก็อีกอย่างค่ารักษาพยาบาลไม่ได้แพงมากครับ ก็อยากให้ อยู่แบบนี้ไปนานๆแค่นั้นเองครับ รอครับ
ครับคุณหมอจังเลยครับขอบมากจังพยาบาลจังเลยครับ
ขอบคุณพยาบาลเด็กนะคะที่ช่วยรักษาพวกเด็กๆให้หายป่วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ผมขอขอบคุณคุณหมอคุณพยาบาลมากๆครับ
โรงพยาบาลเด็กคุณหมอเก่งจังเลย
ถ้ามีคนไข้หรือมีคนไม่สบายอย่าลืมมาใช้บริการที่โรงพยาบาลเด็กด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณโรงพยาบาลนะที่ช่วยดูแลบุตรหลาน รักษามาก็ สองปีแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มปกติแล้วค่ะขอบคุณมากเลย
ก็ก็ขอขอบคุณคุณหมอแผนกหู ที่ให้ บริการมาตลอด ขอบคุณครับ
พยาบาล
ขอบคุณคุณหมอนะคะที่ช่วยดูแลลูกๆของทุกคนค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ที่นี่รักษาเก่งมากๆค่ะ
ค่ะขอให้โรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลที่ดีแล้วก็ดูแลเด็กๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็อยากให้โรงพยาบาลเด็กนะคะอยู่ดูแลเด็กแบบนี้ไปนานๆนะคะขอให้คุณหมอและคุณพยาบาลและผู้ช่วยทุกคนน่ารักแบบนี้ไปตลอดค่ะ
ครับก็ อยากให้โรงพยาบาลนะครับได้อยู่ดูแลประชาชนแล้วก็เด็กๆที่ยัง ขาดโอกาสแล้วก็ยัง มีปัญหาเรื่องโรคภัยต่างๆนะครับแล้วก็อยากให้คุณหมอเป็นกำลังใจให้คุณหมอนะครับทุกๆคนนะครับที่ดูแลเด็กๆที่จะเติบโตมานะครับไม่ว่าจะเต็มร้อยหรือไม่เต็มร้อยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนสู้ๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอยากจะขอบคุณค่ะท่านคุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลทุกท่านนะคะของโรงพยาบาลเด็กนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ช่วยดูแลลูกของหนูที่ให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอพยาบาลทุกท่านด้วยนะคะให้มีสุขภาพแข็งแรงเช่นกันค่ะ
อยากให้โรงพยาบาลเด็กอยู่คู่กับประชาชนแล้วก็ดูแลเด็กๆไปอีกนานๆค่ะ
ขอบคุณทางโรงพยาบาลเด็กเนี่ยค่ะที่ช่วยดูแลเด็กเป็นอย่างดีนะคะก็อยากให้อยู่คู่กับเด็กอย่างนี้ตลอดไปอะค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็บุคลากรก็มีคุณภาพนะคะคุณหมอก็ มีฝีมือค่ะแล้วก็เครื่องเครื่องเครื่องมือการทางการแพทย์ก็ครบครันนะคะ
เนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของโรงพยาบาลเด็กนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอพยาบาลที่ช่วยเหลือเด็กนะครับ
อืมแล้วขอให้โรงพยาบาลคอยช่วยรักษาเด็กต่อไปนะครับ
อยากให้โรงพยาบาลเด็ก อยู่แบบนี้นานๆตลอดไป
อยากให้โรงพยาบาลเด็กอยู่คู่ประชาชนตลอดไป